ดีอยู่นู้น
อ่ะ
เฮ้ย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  สวัสดีครับผม Mr.Maxbot ครับตอนนี้ผมก็เพิ่งกลับจากสนามบีบีกันในคลิปที่แล้ว ยังไงครับ มึงได้ยินเสียงกูด้วยเหรอ ฮัลโหล บีบีกันสนุกไหมครับ ซึ่งก็คงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าฝนมันตกตั้งแต่ผมเล่นไม่ถึง2ตานั่นเองตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะกลับมาเล่นเกมกันมีเกมเกมหนึ่งเป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งเลยอ่ะคือเป็นเกมที่ถูกลืมไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเกมยุคแรกๆเลยใครรู้จักเกมนี้บอกเลยว่าไม่เด็กแน่นอนครับวันนี้ผมก็อยู่กับ Nudee EveryWhere นะฮะโฟกัสหน้าหน่อย
อย่าซูมไม่รู้จักนะ
<laughs> ครับก็เดี๋ยวเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันมา
เกมอะไร
นี่เกมนี้ Half-Life นะครับ Half-Life เป็นเกมที่
โอ้โห
<laughs> เก่าไปไหมจะเล่นเคาน์เตอร์มันก็เล่นกันทั่วแล้วไงใครที่อายุแบบรู้จักเกมนี้ต้องอายุเท่าไหร่
เกือบจะ30แล้วตอนเนี้ยถ้าตอนเนี้ยนะ
ไม่ถึงเอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับตอนดูถึงตอนนี้นะใครดูคลิปนี้ถึงตอนนี้อยู่นะครับลองคอมเมนต์ดูบอกว่าอายุเท่าไหร่แล้วเกิดทันเกมนี้ไหมนะครับโอ้จอเป็นสี่เหลี่ยมอยู่เลยอ่ะโอ้โหภาพโคตรพิกเซล
แตก
Half-Life เป็นเกมเกี่ยวกับว่าแบบนักวิทยาศาสตร์ทดลองเอเลี่ยนในกองทัพอะไรเงี้ยแล้วก็เอเลี่ยนหลุดออกมานะครับวันนี้ก็เป็นปืนน่าจะเป็นปากเอเลี่ยนป่ะอย่างจริงๆเงี้ย
ใช่นะมันจะมีแมงด้วยอ่ะแมงตำนานอ่ะ
มีอยู่ข้างบน เหมือนย้อนกลับไป20 ปีที่แล้ว เอ้
เฮ้ย
ย
ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
หนูดีอยู่นู้น เนี่ยครับแมงสาบเราสามารถปล่อยแมงสาบไปให้กัดคนได้ เนี่ยเราก็ยิงดัก
ไหนหนู
เมาส์มันจะวงๆหน่อย
เอ้ย
เก่งกับเด็กและผู้หญิงครับ ใช้เป็นเอ้ย โอ้ย หนูดีเอ้ย reload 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 อยู่ เอ้ย reload ช้า
บ๊ายบาย โอ๊ย
เอ้ยมือปืนโลกพระจันทร์ เอ้ยหมดลูกหมด snap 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 เอ้ย <laughs> เนี่ยคือปืนเกมนี้มันจะแบบมันจะค่อนข้างปั่นมากอะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ RPG ถ้าเราเปิดไฟตรงกลางเนี่ยสมมติถ้าไม่เปิดใช่ไหมเนี่ยเป็นอย่างนี้ มันก็จะยิงไปตามเป้าเลยแต่ว่าถ้าเราเปิดไฟตรงกลางเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ มาอ่ะเอ้า เอ้า เอ้าบักปอบ
อธิบายเสร็จแล้ว
ได้
ปลาไหนปลา
ดูดซ่วมมาเหรอ เนี่ยอันนี้เขาเรียกดูดซ่วม ก็มันก็เหมือนจริงนะเหมือนดูดซ่วม
Okay.
เป็นปืนที่ขี้โกงสุดในเกมนี้ ดูดิ โกงไหมล่ะเนี่ย <laughs> สนุกว่ะรังแกคนที่มีทางสู้เนี่ย อุ้ย
ว้า
เอ้ย
ย
เอ๊ะได้ยินเสียงอุ้ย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 
แม่งโบด
เอ้ยปืนนี่มันขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยผินจะแพ้ตลอดนี้ไม่ได้นะ
เอ้ย
อยู่ไหนอะ
หัวร้อน
โอ๊ย
เออนี่หน้าแหก ทำไรมองอะไรมองอะไร
เฮ้ย กำลังมองอยู่ว่าอยู่ไหน อ่ะ
เฮ้ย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  ลืมบอกว่าด่านเนี้ยมันสามารถกดระเบิดนิวเคลียร์ได้คือถ้าใครเข้าไปในบังเกอร์ไม่ทันก็คือตาย เนี่ยต้องเข้าไปในบังเกอร์นี้ถ้าเข้าไม่ทันประตูปิดก็คือเราตาย
Okay.
โอ้ย
เฮ้ยหาคนชนะได้แล้วว่ะ
โอ้ ตายด้วยกันนี่แหละ
ไม่
เอ้ย เอ้ยเข้าทันเว้ยทันเว้ยเข้าทันเว้ย
โอ้ยเออได้ได้
เข้าทันเว้ยเติมเลือดด้วยเติมเลือดโชว์เลยเอานะครับมันจะปิดประตูปิดหมดเลยเราจะรอดอยู่ในนี้
ไม่น่ารีบเติมเลือดเลยอ่ะ
โอ้โห
ได้
เอ้ยลูกหมด ป้อมปราการครับ
เอ้ย
เอ้ย
อีเหี้ย
<laughs>
ไอ้
เอ้ย
ได
เราสามารถขึ้นมาบนป้อมที่ฐานนิวเคลียร์ได้มันจะมีปืนให้ญ่ให้
้ ได
อยู่ในนี้ใช่ไหมเราอ่ะ
อะไร
โอ้ย
ไอ้ยา
เอ้ย
ไอ้ยา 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 เฮ้ย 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 วิ่งมาโดนระเบิด
วิ่งมาโดนระเบิดตายเฉย <laughs> เพื่อนทักมา Half-Life <laughs> คือทุกคนต้องถามว่ามึงไม่มีเกมจะเล่นแล้วเหรอ
เย้
คือเกมนี้มันโบราณมากอ่ะใครได้เกิดทันจะรู้นะครับ นี่รู้เอ้าเฮ้ย
เออรู้ไหมล่ะ
รู้ไหมเล่ารู้ไหมเล่า
ได้
เออปืนนี้มันจะติดตามคนด้วยนะถ้ามันเจอคนแกลองมาหน่อยดิ
โอ๊ยโดนแล้วเนี่ยเข้ามาในเนี้ย
ไม่โชว์ให้ดูหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยโชว์หน่อยแล้วเด็กๆอยากดูเร็วดูนะ เห็นป่ะ
เออโดนแล้ว
เนี่ยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะตามเว้ยมันจะติดตาม
เออได้ไม่ได้
<laughs>
แม่งเหลือคนเดียวเลย
เออตายตายด้วยกันนี่แหละ ตายตายด้วยกันนี่แหละ โอ๊ย
ตายคนเดียวอ่ะโอ๊ยโอ๊ยแม่งจ้า
ไปเอามาจากไหนอ่ะ <laughs> ปืนนี้ก็สามารถชาร์จได้ชาร์จแล้วจะแรงขึ้น เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ๊ยพี่ผิด
Okay.
<laughs> เอ้ย
ไม่มีปืนเลยอย่าพึ่ง
เอาแล้วยิงทำไมอ่ะไอ้ปืนแล้วยิงทำไม
ก็เห็นมีปืนใหญ่แล้ว
เอา อะไรวะ โอ๊ย ลูกซองเหรอ
งอแล้วอย่างงี้ดิงอ แย่อะ
ทำไมระเบิดมันดูอ่อนแรงจังวะ
ทำไม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่ากัดอย่ากัดพ่อลูกอย่ากัดพ่อลูกเอ้ยอย่ากัดพ่อลูก
สมด้าสมด้า
อย่ากัดอย่ากัดกู เอ้ยลูกหมดอย่ากัดกู
ไอ้ความขา โอ้ยปืนก็ไม่มีอุ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรวะ
วู้ฮู้ก็ซูมไหม โอ๊ย
อุ้ย ตายเลยเหรอ เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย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 
เอ้ยโอ้ยิงมั่ว <laughs> เฮ้ยใจเย็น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  หนูดีชอบอันนี้ เอ้ยเอ้
ตายเลยอ่ะ
ย เห็นนะเห็นนะอุ้ย
เห็นนะเห็นนะเห็นเหมือนกัน เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้ ได้
วู้ฮู้ M4 M4 M4
เดี๋ยวก่อนเอ็มนี่มาอีกแล้ว
เอ้ยออโต้เลย
น่ะมันก็เลยไม่โดนเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ย ได้ไง อ้าวได้เลยเออเอาดิ มา
ได
ชอบใช่ไหม
้ได้
ชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมปืนเนี้ย
เอ้ยเฉียวนิดเดียว
มันยากตรงไหนอะ
แฮกแมป โอ๊ย
โอ๊ย
โอ้โหเลือดที่กูเพิ่มมา <laughs> ไม่เหลือเลยพี่ก่อนเพิ่มเลือดมีประมาณ50กว่าเพิ่มเสร็จเหลือ9
ไม่ขึ้นล็อก
แน่จริงขึ้นมา
ขึ้นทำไมไม่ขึ้นล็อก อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
<laughs>
เฮ้ยทำอะไรแถวนั้น
เอ้ยว่าต้องเข้ามาในนี้ว่าแล้วต้องเข้ามาในนี้ <laughs> เป็นไงบอกแล้วว่าเข้ามาในนี้แน่นอน
ขอเก็บของก่อนดิ
ไม่ได้หรอก เฮ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วกดระเบิดอีกแล้ว
เฮ้ย
เออตายด้วยกันทั้งคู่เลยแหละ อันเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูถ้าเกิดเราเข้าไม่ทันอาจจะเป็นอย่างนี้
เออได้
เดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้
ได้
ตูมตาย
ได้
เฮ้ย <laughs> ตอนนี้สกอร์35ฮะ
อ่า
35 ต่อ 35เดี๋ยวเรามาดวลกันด้วยเคียว
<laughs> เดี๋ยวขอไป
ไปเติมเลือดให้เต็มแล้วก็ห้ามเก็บเกาะ
เล่นยังไงให้สูสีขนาดนี้เนี่ยฮะ
มาครับ ศึกตัดสิน
โด
เป็นความคลาสสิกมากอะ ไหนดูเสียง อันนี้กูฟันคอนกรีตไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
ผู้เข้าแข่งขันกรุณายืนในวงด้วยครับ3ตัวนะ
อ่า
ใครได้3ตัวก่อนชนะนะครับผมมา เอ้ย เออเออเออ เออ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  เออเออ
เอ้ย
วู
ลดไหม้
หนึ่งตัวลดอยู่แกลองแต่งตัวงี้ไปออกคลิปมั้งดิ
ไม่เอาก็น่าเกลียดเลย
แต่โคตรติดเชื้อเอ้ยโอ้แลกกันเอ้ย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 
เอ้ย
เอ้ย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  โอ๊ยโอ๊ยเหลือ20แกเหลือเท่าไหร่
ไม่บอก
เหลือเท่ากันแน่เลย มา อื้อ อื้อโอ๊ย เออหนึ่งเท่าไปเติมเลือดมา เฮ้ยตัวเขาเท่ว่ะมันพ่นสีได้ด้วยนี่ใช่ไหมกดอะไรวะทีป่ะ
ตัวเท่ อ่ะ
เอ้ย
จริงเหรอ
ที ไป อีเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
โดนไหม
โดน เอ้ย เอ้ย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  เหลือ25
<laughs> จริงเหรอ
เหลือ25เดี๋ยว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 
ได
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ว้า
ได้
มา โอ้ยโอ้ย เจ็บคอเลย
<laughs>
เออเออ เอออี โอ้ย
เย้
เฮ้ยอะไรวะขี้โกง
มาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อเอางี้เหรอ
เอาเล่นเล่นเติมเติมเติมใหม่เติมใหม่ไปเติมใหม่ไปเติมใหม่
เอางี้เหรอ
เราเล่นเราเล่นไปเติมใหม่ โอ๊ยปืนลั่น
พิษ
เติมใหม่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 
ได้นะเดี๋ยวลั่นบ้างนะลั่นนี้นี่เอาให้ตายเลยนะไม่ลั่นแล้วนะ
เอ้ยเขาเลือดเต็มร้อยอยู่เลยนะ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยทำไมมีเสียงเติมอะไรอ่ะ
ไม่นี่
เนี่ยมีอีกแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พยาบาลมา
มันรีใช่ไหมเอาละ กูหลอนแล้วนึกว่าผีหลอกเซิร์ฟนี้ไม่มีบอทด้วยนะเกมมันเก่ามากอ่ะ เอ้ย ยี่เหลือ25ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อน
เฮ้ย
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เอ้ยยัง อะไรวะ ดูมันดูมัน
จบไหมนี่เหรอ
เออเนี่ยมองกันอยู่เนี่ย ได้ ยืนทำอะไร
สูตรกินชัยชนะ
ได้ ไปเลิก